นายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์ นายอำเภอบัวเชดพร้อมด้วย เจ็ด ภาคีเครือข่ายและกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนายชนะชนมูลจันทร์ประธานกตตรสภ.บัวเชดนายพินโยฉลาดรอบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดานายชูศักดิ์พันพากำนันตำบลสะเดาผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบหมู่บ้านกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบัวเชดคณะกรรมการเหล่ากาชาดอำเภอบัวเชดผู้นำชุมชนผู้นำจิตอาสาพระราชทานนายศักดาสุขตนภาคีเครือข่ายสื่อมวลชนร่วมกันดำเนินการมอบถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้ตามโครงการ เก้าสิบ พรรษา เก้าสิบ ครัวเรือนเทิดพระเกียรติถวายราชสดุดีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน สิบสาม ครัวเรือน สิบ หมู่บ้านซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใดดำเนินการโดยส่วนราชการภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจพ่อค้าประชาชนร่วมบริจาคเงินและสิ่งของต่างๆเพื่อแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ หก ตำบล หกสิบแปด หมู่บ้านอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นายชนะชนมุนจันทร์ประธานกตตรสภ.บัวเชดกล่าวว่าตนเองและคณะกรรมการกตตรยินดีให้การสนับสนุนทางอำเภอบัวเชดและส่วนราชการและพร้อมที่จะดำเนินการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้ต่อไป